บทที่3มนตรา ดาริกาผลักประตูเรือนออกอย่างยากลำบาก แม้ร่างกายจะยังอ่อนเพลียจากการคลอดบุตร แต่เมื่อได้ยินเสียงไข่ร้องโวยวายนางก็ทนอยู่เฉยไม่ได้ ใครรังแกพวกเจ้ากัน ดาริกาตวาดเสียงดังดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆลานบ้าน จนกระทั่งพบกับนางสำลีสะใภ้รองที่กำลังยืนเท้าสะเอวอยู่ข้างๆไอ้ไข่ที่ล้มกลิ้งอยู่กับพื้น อีแค่สั่งสอนเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเท่านั้นเองสำลีตอบกลับเสียงแข็งแววตาท้าทายต่ำสูง ดาริกาหัวเราะในลำคอเจ้ากล้าพูดเช่นนี้กับลูกของข้าหรือ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าผัวของข้าตายในสนามรบเพื่อปกป้องแผ่นดินนี้ สำลีหน้าซีดเผือด นางรู้ดีว่าดาริกากำลังใช้ความตายของพี่ชายสามีมาข่มขู่ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่สำลีพูดตะกุกตะกัก ดาริกาเดินเข้าไปหาไอ้ไข่ช่วยประคองลูกชายให้ลุกขึ้นอีไม่เป็นไรนะลูก แม่มาแล้ว ไข่ซบหน้ากับอกแม่น้ำตาไหลพรากอีแม่จ๋า ป้าสำลีว่าแม่เป็นแม่มด ดาริกาเงยหน้าขึ้นมองสำลีแววตาแข็งกร้าวเจ้ากล้าสาปแช่งข้าต่อหน้าลูกข้าอย่างนั้นหรือ สำลีถอยหลังกรูดข้าข้าไม่ได้สาปแช่ง แต่เจ้าพูดว่าข้าเป็นแม่มดดาริกาพูดเสียงเย็นยีเจ้ารู้ไหมว่าคำพูดของข้ามีอำนาจมากเพียงใด สำลีตัวสั่นเทาด้วยความกลัวนางไม่เคยเห็นดาริกาในสภาพนี้มาก่อน ดาริกายกมือขึ้นทันใดนั้นเองต้นโพใหญ่ข้างบ้านก็สั่นไหวใบโพร่วงหล่นลงมาปกคลุมร่างของสำลี นี่เป็นเพียงคำเตือนดาริกาพูดเสียงเรียบ ถ้าเจ้ายังไม่สำนึกข้าจะสาปให้เจ้าเป็นใบ้ไปตลอดชีวิต นางสำลีร้องไห้โฮ นางก้มลงกราบขอขมาดาริกา อีข้าสำนึกผิดแล้วข้าจะไม่ทำอีกแล้วอีสำลีร้องไห้ฟูมฟาย ดาริกาพยักหน้าดีถ้าเช่นนั้นข้าจะยกโทษให้ ว่าแล้วดาริกาก็เสกให้ใบโพธิ์ที่ปกคลุมร่างสำลีหายไป สำลีรีบวิ่งหนีเข้าบ้านไปอย่างรวดเร็ว ดาริกาหันไปมองไอ้ไข่ไข่เอ้ยอย่าไปใส่ใจคำพูดของป้าสำลีเลยนะลูก ไข่พยักหน้าครับแม่จ๋า ดาริกายิ้มให้ลูกชายก่อนจะพาลูกๆเข้าบ้านไป ขณะที่ดาริกากำลังจะปิดประตูบ้านนางก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากต้นโพใหญ่อีแม่หญิงดาริกา เจ้ามีพลังอำนาจยิ่งใหญ่กว่าที่เจ้าคิดเสียอีก จงใช้พลังนั้นเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์และปราบปรามเหล่าร้ายเถิด ดาริกาพยักหน้าขอบคุณต้นโพนางก้มหน้าถามลูกชายคนโตด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าไข่เอ้ยเจ้าว่าป้าเขาจะแกล้งพวกเราอีกไหม ไอ้ไข่เห็นแม่ปกป้องตนเองก็ดีใจจนเนื้อเต้นรีบฟ้องแม่เสียงดังตั้งแต่พ่อจากไปป้าสำลีไม่เคยทำงานบ้านเลยฤดูหนาวก็ใช้แม่จ๋าไปตัดฟืนฤดูร้อนก็ให้แม่จ๋าไปตักน้ำแม้แต่น้องหนูดีก็ต้องไปตัดหญ้าให้หมูทุกวันไม่งั้นไม่ได้กินข้าวทั้งๆที่นางเพิ่ง3 ขวบเอง ดาริกาหน้าเปลี่ยนสีทันทีนางนึกขึ้นได้ว่าหนูดีนั้นเป็นน้องสาวของไอ้ไข่ และเป็นหนึ่งในตัวร้ายของนิยายเรื่องนี้ อีสะใภ้รองเจ้าได้ยินไหม ข้าจะไปหาผู้ใหญ่บ้านให้ท่านมาตัดสิน ดาริกาตวาดเสียงดัง สำลีหน้าถอดสีด้วยความหวาดกลัว คือว่าหนูดีไปตัดหญ้าตามคำสั่งของแม่ผัวข้าไม่ใช่ข้า ทันใดนั้นยายคำผู้เป็นแม่สามีของดาริกาก็เดินออกมาจากในเรือนไทย เสียงดังอะไรกันยะ อีสำลี อีดารา นี่ยังไม่ทำกับข้าวอีกเหรอ ผัวข้าจะกลับมาแล้วนะ ยายคำเป็นหญิงชราใจโคเหี้ยมเป็นที่เกรงกลัวของคนในบ้านนางมองไปที่สะใภ้ทั้งสองคนด้วยสายตาเหยียดหยาม ในวันนี้เป็นหน้าที่ใครทำอาหาร อียายคำถามเสียงกร้าว สำลีรีบตอบทันที อีเป็นหน้าที่ของพี่สะใภ้ใหญ่เจ้ากะ ยายคำเห็นว่าดาริกายังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมดวงตาทั้งสองข้างของนางลุกวาวพร้อมกล่าวเสียงดังว่าอีมัวแต่ยืนอึ้งอ้ำอยู่ทำไม ยังไม่รีบไปอีกหรือ ใครที่เห็นย่าตัวเองเดินออกมา จึงเข้าไปยืนขวางเพื่อปกป้องแม่ตัวเอง ยายจ๋าวันนี้แม่ของหนูเพิ่งให้กำเนิดน้องชาย ไม่รอให้ไข่พูดจบยายคำเดินเข้าไปใกล้แล้วตบหน้าเขาอย่างแรงจนแก้มขวาของเด็กน้อยบวมเป่ง ไอ้เด็กเหลือขอใครสั่งให้เจ้าพูด แม้นางจะตบหน้าเด็กชายไปแล้วแต่ยังดูรู้สึกไม่พอใจ นางหยิกแขนไอ้ไข่อย่างแรงแล้วเริ่มด่าทอต่อปกติไม่พูดไม่จาวันนี้หาญกล้ามากแล้วเหรอ ดาริกาผลักยายคำให้พ้นทาง เพื่อปกป้องบุตรชายของตนเองเงียแม่สามีท่านด่าทอยังไม่เท่าไหร่ แต่ท่านทุบตีเด็กได้อย่างไร นางรู้ว่ายายคำได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทของพวกนางซึ่งเห็นได้ชัดว่านางต้องการด่าทอลูกชายของตนให้นางฟัง ยายคำมองลูกสะใภ้ที่ไม่เชื่อฟังด้วยสายตาชั่วร้ายอีเจ้าคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของเจ้าหรือ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ไปทำงานเดี๋ยวนี้ อีกอย่างเด็กคนนี้ก็เป็นลูกหลานตระกูลทองคำข้าจะทำอะไรกับมันก็ได้อย่าว่า แต่ทุบตี2-3 ครั้งต่อให้ข้าสาปให้มันตายก็ไม่มีใครกล้าหือกับข้า คำพูดนี้นอกจากจะกล่าวถึงไอ้ไข่แล้วยังกล่าวถึงดาริกาที่แต่งเข้าตระกูลทองคำอีกด้วย ในเมื่อเข้ามาในตระกูลของนางแล้วจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของนางเท่านั้น ดาริกาไม่ยอมทนอีกต่อไป นางรวบรวมพลังเวทมนต์ทั้งหมดที่มีสร้างบาเรียพลังงานสีทองขึ้นมาล้อมรอบตัวเธอและลูกๆ ยายคำข้าไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายลูกๆของข้าอีกต่อไป ยายคำตกตะลึงเมื่อเห็นพลังของดาริกานางไม่เคยคิดว่าลูกสะใภ้คนนี้จะมีพลังวิเศษเช่นนี้ ดาริกาใส่แยะ ยิ้มข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายใครในครอบครัวข้าอีกต่อไป ว่าแล้วดาริกาก็เสกให้ยายคำลอยขึ้นกลางอากาศ ยายคำร้องลั่นด้วยความตกใจ อีจำไว้ อย่าได้มาทำร้ายลูกข้าอีก ดาริกาพูดเสียงดังลั่นก่อนจะพาลูกๆเดินจากไป ดาริกาเพิ่งคลอดลูกชายคนที่สองออกมาได้ไม่กี่ชั่วโมงความเจ็บปวดจากการคลอดยังไม่ทันจางหายเธอ กลับต้องเผชิญกับความกดดัน และความโกรธเคืองจากคนในครอบครัวสามี อย่าใจร้ายกันเกินไปแล้ว ดาริกาพึมพำกับตัวเอง น้ำตาเอ่อคลอเบ้า ความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแล่นปราดไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจ และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกของฉันอีกต่อไป ดาริกาบอกกับตัวเองอย่างแน่วแน่ เธอตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ทนอยู่ในสภาพนี้อีกต่อไป เธอจะลุกขึ้นสู้เพื่อลูกๆของเธอ ใครไปพาหนูดีมาหาแม่เร็วดาริกาสั่งลูกชายคนโตด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไข่รีบวิ่งออกไปตามน้องสาวทันที ดาริกาหันไปเผชิญหน้ากับยายคำ อีแม่สามีวันนี้ ฉันไม่มีแรงจะทำอะไรทั้งนั้นท่านไปทำอาหารเย็นเองเถอะ ยายคำมองลูกสะใภ้ด้วยความตกตะลึงเธอไม่เคยเห็นดาริกากล้าหือกับเธอมาก่อน อีแกกล้าดียังไงมาสั่งฉัน ยายคำตวาดเสียงลั่น แต่ดาริกาไม่สนใจคำด่าทอเธอเดินกลับเข้าห้องแล้วปิดประตูใส่หน้ายายคำ เสียงด่าทอของยายคำยังคงดังมาจากข้างนอก แต่ดาริกาไม่ใส่ใจเธอหันไปมองลูกชายคนเล็กที่กำลังหลับสนิทอยู่บนเตียง แม่จะปกป้องลูกเองดาริกากล่าวกับลูกน้อยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เมื่อไข่กลับมาพร้อมกับหนูดีดาริกาก็ตัดสินใจเด็ดขาดเธออุ้มลูกชายคนเล็กแล้วจูงมือหนูดีเดินออกจากบ้านไป ยายคำเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งตามออกมานี่แกจะไปไหน ดาริกาหันกลับมาเผชิญหน้ากับยายคำอีกครั้ง เยฉันจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกๆของฉัน ยายคำอ้าปากค้างเธอไม่เคยคิดว่าลูกสะใภ้คนนี้จะกล้าทิ้งตระกูลทองคำไป แต่ดาริกาไม่สนใจคำพูดของยายคำอีกต่อไป เธอเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของดาริกาการเดินทาง เพื่อค้นหาอิสรภาพและความสุขให้กับตัวเองและลูกๆ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยแล้วพบกันใหม่เจ้าค่ะ